แล้วเราก็มาดูว่าเราซื้ออะไรกลับญี่ปุ่นบ้าง แล้วก็เราได้อะไรจากแฟนๆที่ฝากเรากลับญี่ปุ่นบ้างนะคะ ทุกท่านเยอะมากๆเลยค่ะ ส่งสาหร่ายมาแล้วก็มีกล่องนี้ตามมานะคะ แล้วก็มีกล่องนี้ตามมา แล้วก็มีกล่องนี้ตามมาด้วยค่ะ จริงๆแล้วแม่เรียวแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยอะถ้ารู้ว่าคุณป้าจะส่งมาให้ขนาดนี้ จากนาโอนะคะนาโอก็นี่ให้มาเยอะเหมือนกันนะปลาร้าชนิดต่างๆนะคะปลาร้าชนิดต่างๆ แม่เรียวถามว่าอยากได้ของขวัญอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อฉันแบบอยากได้เหมือนเดิมอยากได้กางเกงช้างก็เลยซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วมันไม่ดีเหมือนซื้อที่ไทยนะแม่เรียวก็เลยซื้อกลับไปหลายอันเลยค่ะ
ありがとうございます。か。お父ちゃん。
แม่บอยมาเย
สวัสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวมาแล้ว วันนี้ก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีค่ะ แม่บักเลี้ยวนะคะ จะได้เจอกับพี่ๆน้องๆที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ เรามาที่ร้านของเพื่อนรุ่นน้องค่ะ ชื่อว่าอินทรสุวรรณฟาร์มค่ะ เป็นร้านคาเฟ่กึ่ง restaurant เล็กๆนะคะ ทุกท่าน อยู่ที่คลองแปดค่ะ จะบอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ
チューチューになっちゃうよ。
すごいน่าทานมากน่าดื่มมาก
テイストしたら、チューになっちゃうよ。チューに。いいの？いい？チューで。
บอกยังบริเรียง
キスだけどいい？
ถ้าชิมก็เหมือนจูบกันนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> เหมือนได้จูบกันนั่นแหละ จูบไม่ยายไม่ยาย
チューになっちゃうよ。
แซ่บบ่
これメロン。
แม่น
ฮะ
ฮะ
いや、メロン、メロン。
เมลอนเหรอ
เมลอน
เมลอน
เอาเมลอน
อ่าเมลอน
คือ
เมลอนของใครอะของพี่ตาเหรอไม่ใช่เอาเมลอนของพี่ไม่ใช่เหรอ
メロン、メロン、
ไม่
メロン。
เอาเมลอนของยายกับของ
あ、これ、これ、いいの？
เออของตัวเองไง
え、え、チューだよ、いいの？チュー。チューしたけど。
ลืมตัวเองสั่งอะไร
พากันพากัน
チューだよ。
น้ำหมักแตง
ん？美味しい。
โอ้สิบ่
โอ้บ้าจ้าโจสึโจสึอาริกาโตใช้ไม่ยากแล้วใช้ไม่ยากแล้ว
これはどこなの？お母さん、ここは。
え
これどこ？
ここ、トキさんの家なの？
あ、家じゃない。友達のお家、レストラン。
あ、そうなの。トキさんの家で経営してるのかしら。
これは、
เอามาแล้วมาแล้วอะโวคาโดอะโวคาโดเรื่อย
あ、これはテザのアボカド。アボカド前、
โคโนโคโนอ่ะเขาเรียกบ้าจาง
うちでやったことある。アボカドやって、牛乳と砂糖、生クリームを入れて、ミキサーで。
อืม
甘い。
โออิชิ
美味しい。
よかったよかった
これ。
แล้วเราก็มาดูว่าเราซื้ออะไรกลับญี่ปุ่นบ้างแล้วก็เราได้อะไรจากแฟนๆที่ฝากเรากลับญี่ปุ่นบ้างนะคะทุกท่านเยอะ
じゃあお前
มากๆเลยค่ะเพราะว่าเรามากันปีละครั้งนะคะแม่บักเลียวก็ต้องขนไปให้แบบว่ากินให้ได้ครบปีทุกท่าน
やるぞ。早いの
ไม่งั้นนะใจจะขาดไปซื้อที่นู่นมันก็มีนะคะ มีทุกอย่างเลยที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันก็จะแพงค่ะ
ママ、
อะไรลูก
さっきアリいっぱいだったけど噛まれなかった？
อืมไม่โย
噛まれ
อืม
なこと
<laughs> เดี๋ยวจังผู้กลัวมด
はい。
มาดูกันค่ะว่าบังเลียวซื้ออะไรกลับญี่ปุ่นบ้างแล้วก็ได้อะไรมาจากแฟนๆบ้างค่ะ
飲みたいな。
เราก็จะมาเปิดของฝากจากแฟนๆกันนะคะ
うわ、すごい。重いですよ。
อันนี้ไวน์ของพ่อมาร์ค
あ、これ筋トレに使えそう。
เปิดของจากแฟนๆที่ให้มานะคะ
マルコ、以上です。だって。
ก็มีบางส่วนที่เรารับประทานกันไปหมดแล้ว อย่างวันนี้ก็มีขนมเทียน แล้วก็
読むよ。
มีขนมเข
トゥクちゃん、ここいち、ここ
่งจากคุณฝนนะ
パパ、あ、
いち。
คะส่งมาให้ทานนะคะ
いい、出てない。誰もいない。ちょ、ちょ、メガネ貸して。
อันนี้คือของส่งที่ส่งมาที่บ้านนะคะ
手紙。
อันนี้น่าจะเป็นคุณป้าจากฝั่งธนสั่งมาให้แน่ๆเลยค่ะ
どうさん、どうさん、
お茶
あ、あ
หืม
お茶。
อันนี้เป็นไม่ใช่โอชานะคะ
ー、え、これお茶？
อันนี้เป็นใบชะอมแห้ง
やった、僕お茶大好き。
ใบชะอมแห้ง
これお茶？
แล้วก็น่าจะเป็นใบ
あっちじゃないよ。ああ、あっちですよ。ね、捨てないで、これ僕が、
いや、おい、いや、置いとく。
ใบแมงลักอบแห้งทุกท่าน
これ僕が大切な帽子なの。
捨てないよ、俺。
อันนี้น่าจะเป็นท่าน
虫とかいっぱいついてる。
え、ついてないじゃん。
เดียวกัน กับ
ついてるとこなくてちっちゃいの。
อันนี้นะคะ ก็คือคุณป้าที่ฝั่งธนนะคะ
ミスター。
もっと下げて押す。
พอมาถึงญี่ปุ่นปุ๊บท่านก็ส่ง
もっとぐっと下げた状態で押す。
สาหร่ายมาให้เรียวจังนะคะ ส่งสาหร่ายมาแล้วก็มีกล่องนี้ตามมานะคะ แล้วก็มีกล่องนี้ตามมา แล้วก็มีกล่องนี้ตามมาด้วยค่ะ
うん。うん、下げて、そのまま押して、
ให้มาเยอะมากเลยค่ะ
離す。
อันนี้สั่งแบบสั่งตรงมาจากบริษัท
離す。
All Season Food เลยนะคะ
もっとガンガンやしないといいね。
ให้パパこれ同じよこれこれこれ同じ
みんな同じ。
うん
あ、あ、person?
うん
中じゃなくて。
うんはいこれは開けて。
これ僕の？
うん、これじゃあ開けて、ここから。
やった。え、これ僕のプレゼント？
いや、わかんないけど、ちょっと開けて。こっちまで。
いただきマンゴス。
เปิดออกมาแล้ว โอ้โห ทุกท่าน
シseasoning トムヤムペースト。
มี โอ้ อันนี้เป็นแบบผงทำหมูแดง โอ้ ให้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน แล้วก็ซอสทำผัดไทย
น้ำตก seasoning。
ซอสราดหน้าหมูแดง เครื่องต้มยำ ผงปรุงลาบน้ำตก โอ้โห เครื่องปรุงผัดกะเพรา สุโกย
リトナさんにもあげよう。
เยอะมากๆ อันนั้นด้วย
何やってんのか。
กล่องนี้นะคะเป็น
すごい綺麗、綺麗に。
ขนมไหว้พระจันทร์
あ、これチョコちゃん買ったやつじゃん。あれ。
เดี๋ยวผมคุยตกใจอยู่
うん。
ขนมไหว้พระจันทร์เยอะมากๆเลยค่ะ
これもダメなんじゃないの日本は。
โอ้โห
でかすぎるって。
でもよこれอันนี้เป็นพริกทอดนะคะทุกท่าน
あ <laughs> 冷たいよ。
これはเรียวจังโน่แล้วก็นี่ค่ะทุกท่าน
え、それ僕の？
ของญี่ปุ่นด้วย
え、それ僕の？
อืม
えっと、え、え、え、これ欲しいやつだ。やった。
水入ってる。
จะบอกว่าอันนี้เป็นของที่เรียวจังอยากได้ยาซาชินะยาซาชินะ อันนี้แม่เดียวชอบเป็นแบบธัญพืชรสแซ่บซีด
取れない、取りにくい。お父さん、
โอ้สุโกย
お父さん、これならもう行く時も楽ちんだ。
มีอย่างเดียวมี
これならもう行く時も楽ちん。
おお、いいな。電池入ってんの？電池は。
すごいเรียวมาก
これもケーブルじゃん、ケーブル。
อันนี้ก็คือของจากคุณป้าฝั่งทนนะคะที่ส่งมาให้ แล้วก็นอกจากอันนี้ท่านน่ะส่งพวกสาหร่ายพวกขนมมาให้เรียวจังรอบหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งแม่บักเรียวอ่ะเอาเข้าไปในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้ออกมานะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะทุกท่าน เยอะมากๆค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณป้ามากๆนะคะ ที่เอ็นดูครอบครัวโดค่ะ
これ何？バナナ。
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของฝากจากน้าโอ
菓子？
จากน้าโอของเรียวจังนะคะ
こっちも。
น้าโอก็แวะมาเอาของฝากมาให้ ก็จะมีพวกข้าวแตนต่างๆนะคะ
すごいね。
ข้าวแตนข้าวตังหน้าต่างๆ เยอะมากๆเลย
パッタイ？
โอ้โห แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบผัดหมี่โคราช ผัดไทย ผัดหมี่โคราช
すごいね。
お父さん、これ気に入った。
よかった。
แล้วก็มีแบบนี้ค่ะ หมูแผ่นหมูกรอบ
これダメじゃないの？
<laughs> แม่จะพยายาม หมูฮ่องเต้เป็นหมูแท่งนะคะ เยอะมากๆค่ะ มีกะหรี่ปั๊บ เอามีปั้นปั้นปั้นคลิป
これは豚？
อันนี้เป็นหมูยอทุกท่าน
これは オーケー よね。
ปึงยี่เชียง แล้วก็ มีเส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้เขาเรียกว่า เอาเส้นขนมจีนแห้ง
これもラーメン？
อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บเวียดนาม เส้นสดนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ น้าโอก็ให้มาแบบสุดๆไปเลย โอ้โห นี่เลยค่ะของน้าโอนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกตาแดง มีพริกแกงสด พริกแกงนี่ ของป้ารุ้งนะคะ ที่ให้มาพริกตาแดงเจ้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ไวน์จาก อันนี้ไม่ใช่หมอเสงนะคะทุกท่าน มันเป็นขวดหมอเสง แต่ข้างในเป็นไวน์นะคะทุกท่าน แล้วก็มีแป้งทอดกล้วยแขก จากพี่เก๋นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้พี่พี่เก๋เขาก็เอามะม่วง เอาทุเรียน แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากด้วยค่ะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆ แม่เดียวแทบจะไม่ได้ซื้อของกลับบ้านเลยนะคะเนี่ย คุณป้าคุณน้า ซื้อมาให้หมดแล้ว ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ありがとうございます。カポンカ。りゅうちゃん。
เดี๋ยวจะมาขอบพระคุณคุณป้าของลูกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มันか。
ขอบคุณครับ
これも
それバッグ？
<laughs> อันนี้จากสามหนุ่มสามมุมนะคะ
あ、でもこれに入れてハンドキャリー
อืม
かな。
สามหนุ่มสามมุมเหมือนว่าจะรู้ว่าแม่บักเลียวกระเป๋าไม่พอแน่ๆเลย ให้กระเป๋าของไอ้นี่มาค่ะ มูจิ
いいね、ショッピングバッグ。
แม่บักเลียวก็นี่ อยากจะไปแบบทำชื่อแม่บักเลียวใส่เลยค่ะ
ビキオさんに。
นี่จะเอาขึ้นเครื่องนะคะ
ビキオさん。
อืม แล้วก็ให้แก้วคุณย่ามาแล้วก็
自転車にも入るの？
มีตัวต่อเลโก้ของเรียวจังด้วยค่ะ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เอ็นดูและก็เมตตาครอบครัวอันโดค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
いるじゃないかよ。
見せて。
いるの？
いるよ。
あ、やだやだやだ。
ねえ見て、見せて。
มดมันขึ้นนะมดมันขึ้นมดมันขึ้น
見せて、ねえ見せて。
来てみ。
ปลาขี้โก ปลาช่อนทะเลนะคะทุกท่าน
それ怖いからこの音楽流す。
ก็อันดับแรกเลยก็เป็นพวกอาหารแห้งนะคะ แล้วก็มีปลาหมึก
いっぱいいるよ。なんだこれ。
อันดับแรกก็นี่ค่ะ ปลาหมึกต่างๆ ทั้งซื้อไปไว้กินแล้วก็ซื้อไปให้ไปฝากพี่ๆเขาด้วยนะคะ
なるほど。
ปลาหมึกนี่ก็เยอะด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาหวาน
まだ見てよ。
ปาคิโกพ่อพ่อพ่อมากำลังกำจัดมดอยู่ค่ะ แล้วก็มีขนมอันนี้นะคะ เป็นขนมไส้สับปะรด ที่ญี่ปุ่นจะไม่ค่อยมีขนมที่เป็นไส้สับปะรดนะคะทุกท่าน คุกกี้หรือว่าอะไรต่างๆ ส่วนมากก็จะเป็นไส้เขาเรียกว่าแอปเปิลนะคะ ไส้แอปเปิลมันก็จะไม่อร่อยเหมือนไส้สับปะรดนะคะ ก็เลยเอาไปหนึ่งกล่อง
あ、それも多分トルコやってみな。
แล้วก็นี่เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ เป็นขนมเปี๊ยะ
ぐわってくる。ぐわって。
ต่อมาก็มาดูนี่เป็นโลชั่นนะคะ โลชั่นเนี่ยแม่เรียวจำเป็นต้องใช้โลชั่นหลังอาบน้ำทุกครั้ง เพราะว่าเป็นคนผิวแห้ง ถ้าไม่ใช้ก็จะผิวคันนะคะ เรียวจังก็เป็นเหมือนแม่นะคะ ผิวเหมือนกันก็คือผิวแห้ง ถ้าไม่ใช้โลชั่นหลังอาบน้ำก็จะเกานะคะ แม่เรียวก็เลยต้องซื้อไปเพราะว่าโลชั่นที่ญี่ปุ่นแพงมากๆเลยค่ะนะคะ ที่เมืองไทยถูกกว่าเยอะ ก็ยอมเสียน้ำหนักไปนะคะ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลพร้าวค่ะ ที่ญี่ปุ่นก็มีนะ แต่ว่ามันแพงเราซื้อไปดีกว่าค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ผงก๋วยเตี๋ยว ผงทำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีกระเทียม
いいって言ってたぜ。
กระเทียมเจียว มีรสดีนะคะ ผงปรุงรสต่างๆ แล้วก็ผงทำพวกไก่พวกแกงอะไรต่างๆนะคะ
あ、リンゴこれで掃除しましょう。
แกงเขียวหวานเผ็ด มีแบบพริกแกง แล้วก็มี อันนี้เป็นผงทำซุปน้ำข้น เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวทานที่นู่นนะคะ จะได้แบบว่ารสชาติแบบดั้งเดิม อันนี้ก็คือปลาร้าชนิดต่างๆนะคะ ปลาร้าชนิดต่างๆ ก็มีซีอิ๊วขาว มีซอสตาเขียว มีเต้าเจี้ยวเอาไปอย่างละขวดก็พอนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ไปสามขวดจริงๆ ที่นู่นก็มีขายแหละนะคะ แต่ว่ามันก็
なんでさ、捨てたここ嫌いなんだろう。
ราคาสูงนิดนึง ส่วนอันนี้ก็คือปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องที่นู่นก็มีแหละ <laughs> ที่นู่นก็อยู่ที่ประมาณกระป๋องละเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยนะคะ สองร้อยเยนก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยนะคะ แม่ก็ซื้อไปสองอันเพราะว่าแม่บังเดียวชอบกินขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะ ก็เลยซื้อน้ำยาปลากระป๋องไป อันนี้ก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เป็นแบบเส้นหมี่น้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ
見て、左手で取っちゃった。
เป็นหมี่น้ำตกไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรลูก
あのね、
อืม
多分この中にあり。
อาริโย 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 อาริโยอาริโย
うわ
อาริโย อาริโย มดเยอะมาก มันมาขึ้นน้ำตาลนี่แหละเนี่ย
多分、
อืม
うーん、重い。
มีนี่มาล่าเอาไปลองดูกับเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆทานกันนะคะ
アリンコいる？あ、待って、いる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 。
มีกล้วย
いるだろう。
กล้วยอบน้ำผึ้ง ก็มีแบบผงต่างๆมีทาโร่มีนี่เป็นโตะ
じゃあこの中の取ってくる。
ไปฝากเด็กๆกินนะคะ แล้วก็มีมาม่าต่างๆ เส้นหมี่ไวๆ
ママ。
แล้วก็ไวๆ อันนี้แม่ฝ้ายชอบหนูฝากแม่ฝ้ายนะคะ
まだまだある。
絶好だ。ねえ、ママ。
แล้วก็มีมาม่าหมูสับ มีวุ้นเส้นตาต้นสน แล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะ อันนี้จากป้าเก๋นะคะ ป้าเก๋ก็ให้ไม่ใช่หมอเสกนะคะ ข้างข้างในเป็นไวน์
ビール。
นะคะ เป็นไวน์ แล้วก็มีแป้งทำกล้วยทอดให้สองถุง
ねえママ。
อันนี้เป็นเส้น เส้นเขาเรียกว่าอะไร เส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะทุกท่าน
お父僕さ、僕さ、僕さ、僕銭湯行きたい。
แล้วก็ อันนี้ก็คือของที่แม่เรียว
ねえお父さん、僕銭湯行きたい。
ซื้อเองนะคะ ซื้อเอง
何？
และจะมีส่วนที่ของที่แฟนๆนะคะ
銭湯銭湯ホテル銭湯
คุณป้าของเรียวจังให้มานี่แบบว่า
日本に帰ったら
คือแบบให้มาเยอะมากๆ
あ、いいよ。日本に帰ったら行ってみようよ。
อันนี้คุณป้าจากฝั่งทนนะคะ
父さんも小学生以来だから。
คุณป้าจากฝั่งทน ส่งมาให้
懐かしい。
小学生でじゅっさい、じゅういっさいぐらい
ส่งมาให้วันแรกเลยที่เรียวจังมาถึงก็นี่เลยส่งส่งสาหร่ายมาให้เรียวจัง
に行ってもうよんじゅうねんぐらい前だから。
ก็คือสาหร่ายอันนี้ที่เรียวจังชอบมากๆนะคะ แล้วก็มีแบบน้ำพริกปู น้ำพริกกุ้งเสียบ อันนี้คือแบบว่าไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
初音ミクが
คุณป้าแบบใจดีมากๆเลยอ่ะ จริงๆแล้วแม่เรียวแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยอะ ถ้ารู้ว่าคุณป้าจะส่งมาให้ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะส่งมาให้ขนาดนี้ก็แบบไม่รู้จะพูดกับท่านยังไงอะ คือแบบให้มาเยอะมากๆ ให้จนแบบว่าโอ้ยเราจะตอบแทนท่านยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าให้ด้วยใจอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นมูลค่าทางใจ แต่ว่าสำหรับเรามันมูลค่าเยอะมากทุกท่านเนี่ย ทั้งเนี้ย คือไม่ใช่แค่นี้นะ คือแบบมีเสื้อของเรียวจังที่ส่งมาให้ด้วย มีอะไรหลายๆอย่าง เราก็แบบบางทีเราก็แบบเกรงใจอ่ะ คือเป็นผู้ให้เรามีความสุขอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าให้มาแบบมากมายขนาดนี้เราก็แบบรู้สึกเกรงใจอะเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆก็ดีใจมากๆแหละที่แบบมีแบบคนเมตตาเอ็นดูลูกเราเอ็นดูครอบครัวเราเงี้ยค่ะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นน้ำพริกตาแดงที่อร่อยมากๆอันนี้นะคะ แล้วก็น้ำพริกอันนี้จากพี่รุ้งนะคะ พี่รุ้ง
เอาจักเบิดบ่เบิดดอกของน่ะเบิดอยู่นั่นล่ะ
พี่รุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้จากนาโอนะคะนาโอก็นี่ให้มาเยอะเหมือนกันนาโอนี่คือให้แบบขนมจีนเนี่ย ให้ขนมจีนแห้งมาเนี่ยสองถุงใหญ่ๆ แล้วก็มีนี่เป็นเซตแบบว่าผัดไทยผัดหมี่โคราชนะคะ แล้วก็มีคุณป้าน้อย คุณป้าน้อยจริงๆแล้วอันนี้คือส่งมาให้มาสองอันกินไปแล้วหนึ่งกระปุก มันอร่อยมากอันนี้ค่ะทุกท่าน มันเนี่ยอร่อยมาก ตอนแรกไม่เรียกว่าเออมันคืออะไรนะ พอพ่อมาเขาแกะดูพ่อมาชอบมาก กินไปหนึ่งกระปุกแล้วเนี่ยเหลือกระปุกหนึ่งจะเอากลับ เอากลับ แล้วก็มีมาม่าของคุณป้าซุนก็ให้มาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าแม่บักเลียวผัดกินไปแล้วด้วยนะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีอันที่แม่บักเลียวซื้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็กางเกงช้าง ก็เพื่อนญี่ปุ่นนะคะทุกท่าน เขา แม่เรียวถามว่าอยากได้ของขวัญอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ฉันแบบอยากได้เหมือนเดิม อยากได้กางเกงช้าง ก็เลยมีกางเกงช้างไปฝากเพื่อนๆ มาม่าโตโมะ แล้วก็ซื้อให้พ่อเขาด้วยนะคะ เขาบอกว่าขอของป๊าป๊าด้วยก็เลยจัดให้นะคะ แล้วก็มียาต่างๆ เป็นไทลีนอลนะคะ ที่พี่ๆเขาฝากมาด้วยนะคะ แล้วก็ยาอมแก้เจ็บคอ อันนี้ซื้อไปเอง แล้วก็สิ่งที่ซื้อเองอีกอย่างหนึ่งก็คือแปรงสีฟัน แปรงสีฟันของไทยเนี่ย ของเดียวจังเนี่ยใช้ดีนะคะทุกท่าน ใช้ดีกว่าของญี่ปุ่น เนี่ย แม่เรียวก็เลยซื้อของแปรงสีฟันของเด็กไปเยอะเลย แล้วก็มีแป้งของเลฟลอนนะคะ ที่ ซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วมันไม่ดีเหมือนซื้อที่ไทยนะ แม่เรียวก็เลยซื้อกลับไปหลายอันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นของเลฟลอนเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็มีที่เขียน ที่เขียนขอบตาของไลฟ์ฟอร์ดนี่คือแบบว่าใช้ประจำค่ะทุกท่าน ที่นู่นแล้วก็อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ อายแชโดว์ อายแชโดว์ อันนี้ก็ใช้ดีค่ะ ก็ซื้อไปหนึ่งอัน หนึ่งอันนี่คือใช้เป็นปีก็ไม่หมดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋ามูจิจากพี่ๆแบบสามหนุ่มสามมุมนะคะ อันนี้ดีเลยเพราะว่าแม่จะใช้แบบหิ้วใส่ของหิ้วขึ้นเครื่องนะคะ เพราะว่าของที่มีทั้งหมดนี้น่าจะบรรจุกระเป๋าสองใบที่เรามีอยู่ไม่หมดนะคะ เราก็ต้องหิ้วขึ้นเครื่องด้วย แล้วก็เอาลงกล่องด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้กระเป๋าสี่ใบ ก็คือเราได้ คือเราสี่คนน่ะได้กระเป๋าน้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโล สี่ใบนะคะ เรานั่งของสายการบิน เอ่อ Japan Air Air Japan นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะทุกท่าน อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่เราจะนำกลับญี่ปุ่นค่ะทุกท่าน ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะ คุณป้าคุณลุงคุณน้าที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาครอบครัวโดค่ะ เอาไว้ปีหน้านะคะ ก็จะมาใหม่ค่ะ แม่อ้วนมากเลยมาอยู่แบบสองอาทิตย์แบบว่ากินแบบไม่หยุด คืออยู่ญี่ปุ่นนี่ข้าวเช้าไม่กินนะ ข้าวเช้าไม่กินไปยิมกลับมากินข้าวมื้อเดียว มื้อเย็นก็กินบ้างไม่กินบ้างอะไรเงี้ย แต่อยู่ที่ไทยนะคะ เช้ากลางวันเย็นแล้วก็มีมื้อพิเศษอีกเรื่อยๆกินทั้งวันแบบว่าหน้าบานเลยค่ะ กินไปให้เต็มที่แล้วค่อยไปแบบอดที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าอาหารที่เมืองไทยกินอะไรก็อร่อยค่ะ ตาช่างม้ากำลังชั่งอยู่ว่าจะยี่สิบสามกิโลไหมใบนี้ ใบใหญ่เต็มๆ
そんなかにじゅうかにじゅういちじゃない？
นี่จูนี่จูจิ
うん。
โอเค บินวุ่นวุ่นเลยบันยุ่ง
何บัดนี้สิพาขึ้นไปอาบน้ำบัดนี้
ไป
ไปโอ้
ย่ายายก็เพิ่งไปเดินกันมา ไปเดินโอแซมโปกันมาสองท่าน แล้วก็จะพากันขึ้นไปอาบน้ำ
อืมบอกเราพอมาไปอาบน้ำบอกดู
โอฟุโรว่าจะ
โอฟโลโอฟโล
เอาอันผ้าอ้อมไหมเล่าเด้อ
อืม
ผ้าอ้อม ส่วนเรานั้น เราก็จะพากันไปเทสโก้ ที่เราเดินมาตอนนี้เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อน เราจะเดินไปซื้อน้ำเพราะน้ำเราหมด เรารอนาติ๊กแต่ว่านาติ๊กคงจะนอนเพลิน เลยลืมตื่น เราก็จะเดินกันไป
わざとね、バイク乗ってる人がね、人殺しの人でね、わざとね、人に。
ไปแล้วพอลูกเดินแข่งกัน แม่เดินมาไม่ทัน มาดึงกันพ่อกับลูกนั่งเล่นชิงช้ากัน ข้าอีไปยอยาเมโอเอาจริงก็พอๆกับเราเดินไปบิ๊กโยซันเลยนะคะ อยู่ข้างหน้านี่เอง
いいか、ぴょんと。
โลตัส
白い影は見え
อ่ะอีโก้
あ、今のいける。えー、これ終わったらね、せーの。で、これストップ。
はい。
だから、来るかった。
เดี๋ยวมา危ないよ。
何？
この車行ったら、
こっち危ない。
この車、これとこれ、これが行ったら、あ、
ไปก็
せーの。
いけ。
じゃあして。知ってる？花どこ。
อันนี้คือไม่อยากกินนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้เดินมากินนะ เดินมาแวะชม
花どこ。
อ๋อ ทุเรียน
見て。
ทุเรียน ทุเรียน
いちごはある。
僕一応や
ลูกละแปดร้อย
どんくせえ。またあるよ。だって日本だってうちいつも
เนื่องจากว่า
さんじゅうにこ入ってんだよ。
ผ้าอ้อมของคุณย่าเราเตรียมมา
そうだよ。じゅうよんこならさ、もうちょっと引き漏れます。
ให้พอดีวันที่เราอยู่แต่ว่าไฟล์บินมันยกเลิกใช่ไหมคะ เราก็ต้องอยู่ต่ออีกประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
助けて出られない、ここから。
ผ้าอ้อมก็เลยไม่พอ ก็เลยต้องมาซื้อผ้าอ้อมให้คุณย่า
ずっとその中入ったよ。
พ่อมาบอกว่าผ้าอ้อมของไทยแพงมาก
助けてよ。
แพงกว่าของญี่ปุ่นประมาณสามเท่า
ママ、ママ、
暑い。
อะไรลูก
助けて。自分で間違えてここ入ったら出れなくなった。
<chuckles> แพงกว่าของญี่ปุ่นประมาณสามเท่า
いいんじゃん?
อืมโอเค
じゅっこ。
ชูโกะ
はっぴゃくえん、はっぴゃくごじゅうえん。いくぞ。おいよ。
อืม
後ろ。OK。
และแล้วเราก็ได้ทุเรียนจาก เทสโก้ โลตัส ด้วย
なんか
ในราคา หกร้อย กว่าบาท มันอยู่ที่ราคาแบบ
急に
กิโลละ สองร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นแบบเขาบอกว่าเป็นทุเรียนจากจันทบุรี
エムケーの人は
ชิมดูแล้วหวานมาก อันนี้คือแบบว่าหมอนทองที่มีอยู่นะตอนนี้นะ วันก่อนแม่บักเรียวซื้อ สองร้อยห้าสิบ วันนี้ สองร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าถูกเนาะ เราก็เลย <laughs> จัดซะเลยหนึ่งลูก วันนี้ลืมถ่ายตอนกินข้าว ด้วยความที่มีคนหิวข้าว แม่ทำข้าวต้มเห็ดหอมให้พ่อกับย่า ดิฉันก็กินข้าวเหนียวไข่เจียว ยายเลยก็กินตำแตงไข่เจียว แล้วก็ทำแกงเขียวหวานกุ้งให้กิน เอาจริงๆเดินไปเดินมาแม่ว่ามันใกล้กว่าที่เราเดินไปบิ๊กโยซันอีกค่ะ พรุ่งนี้จะไปไหนต่อกัน
にごじゅう。
เดี๋ยวติดตามชมนะคะ ว่าครอบครัวโดอยู่ที่เมืองไทย เราจะทำอะไรกันบ้างค่ะ